ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิสุสมันเณรทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาที่ถึงการเจริญพระกรรมฐานสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดในด้านของวิปัสสนาญาณเพราะว่า ในอนาปานุนสติกรรมฐา,านนี้พูดกันมาถึงด้านสมถะภาวนาพอสมควรถ้าจะถามว่าพูดจบแล้วหรือยังก็ต้องตอบว่าพูดมันไม่จบถ้าให้จกจะให้จบในอนาปานนสติกรรมา,านเราก็ต้องพูดกันทังยันตายมันก็ไม่จบ เป็นอันว่าขอติมบายเฉพาะหลักใหญ่ๆเข้าไว้นอกจากนั้นขอให้ท่านหลายใช้ปัญญาพิจารณาเองด้วยหรือว่าการปฏิบัติไม่ว่ากรรมฐานากองใดทั้งหมดอุปสรรคทางจิตย่อมปรากดขึ้นมีขึ้นเสมอแต่อุปสรรคใดๆมีเกิดขึ้นจากอารมณ์ก็ดี นึกว่าจากทางกายก็ดีถ้าเราไม่ยอมแพ้สิอย่างเดียวเราก็ชนะอุปสรรคต่างๆมันจะมีขึ้นได้มันก็ต้องสลายตัวได้เหมือนกันต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาทุกอย่างถ้าเราจิตเข้าไปจับธรรมดาสิอย่างเดียวจิตมันก็มีความสุข การเจริญเพื่อกรรมาฐานความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือต้องการให้มีความสุขตอนนี้ไปไปขอนำเอาด้่งควิปัสสนาญาณมาแนะนำกับบรรดาท่านหลายพอสมควรกติยาใสายด้วยตามเวลาเนื่องในด้านวิปัสสนาญาณน,นี่เราจะพูดกันไปหลายชีวิตมันก็ไม่จบ หมายความว่าพูดแล้วแล้วก็ตายไปพูดตายแล้วก็เกิดใหม่เกิดใหม่แล้วก็พูดใหม่พูดใหม่ตายไปใหม่มันก็ไม่จบถ้าจะพูดให้จบได้เมื่อไรตอเมื่อท่านนั้นหลายถึงอรหัตตผลถ้าทุกคนถึงอรหัตตผลสี่หมดตอนนั้นวิปัสนายานจบจบเพราอะไรจบเพราะท่านถึงแล้วท่านมีความเข้าใจ สำหรับด้านวิปัสนาญาณนี่มีวิธีปฏิบัติทั้ง4แบบด้วยกันนั่นก็คือ 1. สุขวิปัสสโก 2. เตวิโช 3. ชละพิญโย 4. ปฏิสัมพิทัพปตโตการนิบายในการเจริญสมาธิเป็นพื้นฐานของวิปาาัสนาญาณ ที่พูดมาแล้วนั้นเป็นความมุ่งหมายให้เข้าถึงวิชาสามิญญาหกหรือปฏิสัมมิทายานเป็นสำคัญฉะนั้นเวลาเมื่อท่านั้งหลายรับฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันหนักมากรู้สึกว่าหนักใจจริงๆจ,จะทำได้หรือไม่ได้เรืหรับในตอนต้นในด้านวิปัสสนาญาณน,นี้ผมจะขอพูดด้านสุขวิปัสสโกก่อน ความจริงสุขาวิปัสสโกแปลว่าเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงในอําน่ายความสุขและแบบสบายสุขนั่แปลว่าสบายเขาเรียกว่าทำแบบสบายสบายการทำแบบสบายสบายนี้ก็ททำแบบนี้คือว่าเราใช้อารมณ์สมาธิควบคู่กันไปกับการพิจารณาวิปัสสนา คำว่าใช้สมาธิคู่กันไปนี่บางท่านท่านบอกว่าสุขาวิปัสสโกไม่ต้องใช้สมถาะาเลยใช้แต่วิปัสะนาญาณตัวเดียวอันนี้ผิดถ้าพูดอย่างนั้นก็นแสดงว่าท่านผู้พูดไม่ได้อะไรเลยความจริงสิงก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาคนดีสามเรายการนี้จะแยกกันไม่ได้ นักเจริญพระกรรมฐานรับตั้งแต่เริ่มเข้าคณิกะสมาธิเป็นต้นมาจะต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์อยู่เสมอไม่ใช่ว่าจะต้องต้องมนมั่งสมาทานให้พระนำกันคนที่ยังติดพระนำแล้วจึงมีศีลก็สแสดงว่าคคนนั้นไม่มีศีลเลย ศินมันอยู่ที่ใจคือความงดเว้นเท่านั้นถ้าเราสามารถงดเว้นปัญเจวเวนห้าบริการหรือว่าสิขาบทแปดประการที่เรียกว่าสินห้าและสินแปเราไม่ละเมิดเส็จแล้วก็ชื่อว่าเราเป็นผู้มีศินไม่ต้องรอให้พระให้แต่ความจริงพระธรรมได้ให้ท่านให้การศึกษาเท่านั้น เป็นอันว่านักจเจริญพระกรรมาฐานแยกก้าวเข้าไปสู่ความเป็นผู้ทรงฌานก็ดีจะเป็นพระอริยเจ้าก็ดีท่านจะบกพร่องในศีลไม่ได้แต่ขณะใดเชื่อเชื่อที่ว่าท่านเป็นผู้บกพร่องในศีลก็สแสดงว่าท่านเอาดีไม่ได้เลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าศีลบกพร่องก็สแสดงว่าเราตายแล้วต้องไปเกิดในอบาย,ยภูมิแล้วก็จะเป็นผู้ทรงฌานเกิดเป็นพรหมหรือว่าเป็นผู้ทรงอุปจารสมาธิคณิกาสมาธิเกิดเป็นเทวดาหรือตาก,กินเลสเป็นสมุทเทหันปานิพ่านจะไปได้ยังไงในเมื่อศีลของเราบกพร่องเราต้องเป็นสัตว์ในอบาย,ยภูมิ เจนั้นขอท่านหลายจงสังวรเรื่องศีลให้มากคำว่าสังวรนี่แปลว่าระวังอันดับแรกต้องมีศีลบริสุทธิ์เสียก่อนไม่ใช่บริสุทธิ์เฉพาะเวลาที่สมาทานประกมฐานให้ศีลมันบริสุทธิ์ทุกลมให้ใจเข้าออก ถ้าสิ้นของท่านบริสุทธิ์ทุกลมใหายใจเขาออกการเจริญสมาธิก็เป็นของง่ายเพราะสิ้นจะไม่ขึ้นได้เพราะใสเมตตาความรักซึ่งกันและกันกรุณาความสงสารซึ่งกันและกันคนที่มีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารอารมณ์เย็น จิตมีความเยือกเย็นความฟุ้งซ่านของจิตไม่มีความเร่าร้อนของจิตไม่มีอารมณ์ก็สบายในเมื่ออารมณ์สบายมีความเยือกเย็นจิตก็ทรงสมาธิได้ดีเพื่อการจองร่างจองฝันคิดประหัตประหารสิ่งกันเลยกันเรื้อความโลภโมโทสันอยากได้ทรัพย์ของคคลอื่น การที่จะละเมิดความรักหรือการยมุสาวาดเด่มสุรามีไรไม่มีในเมื่ออาการห้าอย่างนี้ไม่มีแล้วจิตก็มีความสบายมีอารมณ์เป็นสุขอันดับแรกปรับปรุงศีลให้ดีเมื่อปรับปรุงศีลดีแล้วสมาธิก็ทรงตัวเมื่อสมาธิทรงตัวปัญญามันก็เกิด อันนี้เป็นพื้นฐานแห่งการเจริญฌานและวิปาาัสสนาญาณสำหรับด้านวิปาาัสสนาญาณในด้านสุขาวิปัสสโกยังไงยังไงท่านก็อย่าลืมทิ้งอาณาปานุสติกรรมฐานจำไว้ให้ดีว่าจะทำกรรมฐานกองต่อต่อไปก็ดี หรือว่าจะเจริญวิปัสนาญาณก็ดีท่านจะทิ้งอาณาปานุสติกรรมาฐานไม่ได้ถ้าท่านทิ้งอาาปานุสติกรามฐานเมื่อไหร่กรมาฐานกองอื่นวิปัสนาญาณที่จะทําก็พังหมดอาณาปานุสติกรมาฐานมีอุปมาเหมือนกับพื้นแผ่นดิน อารมณ์จิตที่จะทรงเป็นสมาธิหรือปัญญาจะเกิดเหมือนกับเราตัวเราซึ่งยืนอยู่ยืนอยู่บนแผ่นดินถ้าเราไม่มีแผ่นดินเราจะยืนที่ไหนจะก้าวไปข้างหน้าจะถอยไปข้างหลังจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินไม่มีที่เพราะมันไม่มีแผ่นดินจำไว้ให้ดีว่าอนาปานุสติกรรมฐานนี่ทิ้งไม่ได้ นี่การทรงศาสนาอนาปานุสติกรรมฐานในด้านสุขวิปัสโกเขาทำกันไม่ยากเขาทำง่ายๆคือโดยไม่ต้องไปคิดถึงอนาปานุสติกรรมฐานก็ได้พยายามทรงจิตให้ทำจิตให้ทรงตัวควบคุมกำลังจิตอนทั้งให้อยู่ในขอบเขตของวิปัสสนาญาณ วิปสัสนาญาณที่ผมอยากจะพูดกับท่านวันนี้จะวิปสัสนาญาณก้าวมาพูดแต่ขอพูดสองอย่างเพราะว่าวิปสัสนาญาณก้าวนี่ผมทำสองอย่างเท่านั้นอีเจ็ดอย่างไม่มีความหมายอีเจ็ดอย่างก็เดินก็มาหาสองอย่าง สองอย่างก็คือหนิพพิทายานความเบื่อหน่ายในขันห้าแนสังขารุปเปฆาย,ยานวางเฉยแนรมต่างๆที่จะพึงเกิดขึ้นหรือว่าการต่างๆที่จะพึงเกิดขึ้นกับใจก็ดีกับขันห้าก็ดีถ้าได้สองตัวนี้ก็ชื่อว่าจบพิปสนายานเก้า ไม่ต้องไปนั่งไล่เบี้ยนับบันไดมีกี่ขั้นให้มันยุ่งไป,ปเปล่าๆจะไปทำตนอย่างนักวิชาการน่แม้สับแสงไม่เก่งกันจริงๆไล่อย่างนน้นออกอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนนไล่เดี่ยวพ้นที่สุดไม่ได้อะไรเลยก็ทำไปอย่างนกแก้วนกขุนทองจะได้ประโยชน์อะไร เขาทำอย่างนี้คือว่าควบคุมกำลังใจของเราในด้านนิพพิทาย,ยานพิจารณาดูร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดีแล้วก็วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกก็ดีทั้งหมดว่ามันไม่มีดีตามความเป็นจริง มีปรัชนานี่เขาเอาจิตเข้าไปจับหาความเป็นจริงกันไม่ใช่ฝืนความจริงความเป็นจริงมันเป็นยังไงร่างกายของเรามันไม่มีการทรงตัวเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เสื่อมไปทุกวันทุกวันเป็นเด็กมันก็คลานเข้ามาหาความเป็นหนุ่มเป็นสาว พอเป็นหนุ่มเป็นสาวมมนก็่คลานไปหาความเป็นคนแก่ถึงความเป็นคนแก่มมนก็่งคลายมันคลานไปหาความตายน่ารักไหมเราจะรักสาวสักคนเราจะรักหนุ่มสักคนเราก็ดูอตอนที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเราไม่ต้องเราไม่เคยจะนึกถึงว่าคนที่เคยเป็นหนุ่มเป็นสาวมาก,ก่อนแต่ว่าเวลานี้แก่แล้ว สมัยสมัยที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาก็สวยสดก็งามเอ่ตอนแก่แล้วเราไม่มองทำไมจึงไม่มองก็เราคิอว่าไม่สวยไม่ดีไม่เป็นที่ถูกใจเราก็ไปนั่งคิดว่าร่างกายของไขล่ะมันจะทรงความงามเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา เราก็เหมือนกันเขาก็เหมือนกันวัตถุธาตุต่างๆก็เหมือนกันบ้านเรือนโรงต่างๆอาคารสถานที่อย่างที่วัดของเรานี่ใครมาเขาก็บอกว่าสวยอารามไปหมดเนื้อท่านคิดดอว่ามันจะสวยอย่างนี้ตลอดกาลตลอดสมัยอีกไม่นานสองสามปีความเศร้าหมองมันก็จะปรากฏชัด นี่สภาพของวัตถุธาตุมันก็เป็นอย่างนี้คนก็เป็นอย่างนี้ในสาหรับร่างกายของคนนอกจากมันยาธมแล้วมันก็สร้างความยุ่งต้องกินต้องรักษาโรคต้องทายวุจาระประสาวะยุ่งไปหมดคิดเอาเองจะไม่ให้นั่งพิจารณาไปพรฒนา,ยา,ยนายอยู่เลยมันเสียเวลา มองดูให้ดีว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดีมันสกปรกหรือสะอาดมันมีสุขหรือว่ามันมีทุกข์ความหิวเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การปวดอจจาระเป็นสุขหรือเป็นทุกข์หนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การต้อแสวงหาอาชีพทำมาหากินเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การพัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การกระทบกระทั่งกับวาจาที่เป็นไม่ถูกใจอาการนี้ก็ทําขึ้นมาเป็นที่ไม่ถูกใจเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ถ้าเราไม่บ้าสิอย่างเดียวแล้วก็ต้องตอบว่ามันทุกทุกอย่าง นั่นในเมื่อมันทุกทุกอย่างเราจะเมามันเพื่อประโยชน์อะไรน่ารักตรงไหนละ่ะมองดูแล้วร่างกายมันเป็นศัตรูตัวสำคัญถ้าไปเกาะติดมันเข้าเรงเราก็จะมีอาการแต่ความทุกข์นี่อารมณ์นิพิทายยานเขามองกันอย่างนี้ไม่ต้องไปนั่งหลับตาปีหลก เดินไปเดินมาทำงานทำการก็มองดูหาความจริงด้วโอนนอนั่นเป็นปัจจัยของความทุกข์อาการเหน็ดเหนื่อยอันนี้เกิดขึ้นมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราไม่มีร่างกายที่อย่างเดียวมันจะสุขแล้วมันจะทุกข์นั่นเราไปติดพันร่างกายเขาบอกคนอื่นเข้าเข้าเข้านั่นเราไปดึงเอาสุขมาหรือว่าเราดึงเอาทุกข์มา เราทุกเขาก็ทุกไม่ใช่ทุกแต่เพียงแบกภาระเรียงกันเท่านั้นยังทุกในสักขะที่อารมณ์ไม่ตรงกันอีกด้วยในเมื่อรู้ว่าสภาพของร่างกายและวัตถุธาตุทั้งหมดในโลกมันเป็นของไม่ดีเราก็สร้างอารมณ์ความเบือ่อเบื่อที่ไม่ต้องการจะมีร่างกายอย่างนี้อีก วิธีปฏิบัติในสมัยก่อนผมจเจริญนิพพิทายานนี่ต้องขออภัยนะอย่าคิดว่าผมอวดเอาเพียงเพียงว่าผมทำมาก่อนผมทำแบบนี้เห็นคนทุกคนเมื่อคุยกันผมถามว่าเขาสุขหรือเขาทุกข์ถามว่าเคยป่วยไข้มาสมบายไหมเขาบอกว่าแย่จ้าค่ะแย่เขารับ ่วยโน่นป่วยนี่เราเนี่ยเป็นทุกข์แล้วแต่เห็นคนแต่งตัวสวยๆยิ่งเป็นสาวเป็นหนุ่มก็ตามผมจะถามทันทีว่าอาการไข้อย่างนั้นอย่างนี้มันมีกับคุณบ้างไหมเขาตอบว่ามีถามว่าอารมณ์ต่างๆที่มันกระทกกบกระทั่งคุณให้เกิดความคลุ้มมีบ้างไหมถามทั้งร้อยทั้งพันกี่หมื่นกี่แสนคนตอบว่ามีทุกคน ในเมื่อบรรเขารู้ว่ากโรคต่างๆร,รู้ว่าโรคต่างๆของเขามีอาการความเป็นทุกข์ของเขามีอารมณ์ที่ไม่มีการทรงตัวคือไม่ประกอบปุิธรรมไม่มีความสุขเขามีเราปราถนาก็เพื่ออะไรเป็นอันว่าเราก็วางเฉยไปเสียตอนวางเฉยทำไงคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกร่างกายของเขาก็ดีร่างกายของเราก็ดี วัตถุธาตุทั้งหลายอื่นก็ดีมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ความสุขมันอยู่ที่ไหนความสุขมันอยู่ที่เราจะเข้าพะนิพานนี่ผมขอพูดเออยอะเยออารมณ์ที่ทำนี่ไม่ใช่ต้องนั่งหลับตาท่านเดินไปเดินมานั่งธรรมดาอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ แล้วก็เดินอยู่ทำอะไรก็ตามมองดูสภาพของความจริงเห็นต้นย้ิที่มันร่วงโรยลงไปก็คิดว่าโอนหนอชีวิตของคนเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันก็คิดมันวนไปวนมาเนะี่ยถอนกำลังใจให้มันติด คือว่าเมื่อการย่างนั้นเกิดขึ้นเราเห็นอะไรขึ้นถ้าอาการของความทุกข์เกิดขึ้นความขัดข้องเกิดขึ้นเราก็เฉยที่เรียกว่าสังขารุูปเป็ขาญยาณมันอะไรจะมาก็ช่างมันมันจะแก่ก็เฉยแก่ใจสบายสบาๆที่เราหนีความแก่ไม่ได้ ถ้าความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นทุกเวทนามันมีเราก็ต้องรักษาใจแเราก็เฉยรักษาหายก็หายไม่หายก็ฉ่างมันยากจะตายเมื่อไรก็เฉยเกิดมาเพื่อตายใครเขาด่าใครเขานินทาเรากก็เฉยเ,เขามีปากสําหรับด่าเขามีปากสําหรับนินทามันเรื่องของเขา ใครเขาจะชมใครเขาจะสรรเสริญเราก็เฉยไอ้การชมการสรรเสริญก็ดีการดา่าการนินทาก็ดีเราไม่ได้เป็นไปตามปากของเขาเราเจะดีหรือจะชั่วมันอยู่ที่กำลังใจของเราเท่านั้นรวบรวมกำลังใจไว้อย่างนี้เนี่ยครับเราก็เฉยตออาการทั้งหมด นมก็เฉยไม่ดีใจในความเป็นหนุ่มแก่ก็เฉยไม่เสียใจในความเป็นเป็นคนแก่มันจะตายก็เฉยเพราะว่าเราจะต้องตายตายแล้วไปไหนเราภูมิใจได้ว่าตายแล้วเราไปนิพพานท่านี้การเจริญมิปัสนายาน่นถ้าคิดกันส่งเดชแบบนี้อคิดแบบนี้นะคิดดี แต่คิดไม่มีจุดหมายปลายทางนี่มันแย่เหมือนกับเครื่องบินที่ร่อนในอากาศแต่หาจุดลงไม่ได้ถ้ามันลงไม่ได้มันก็เสร็จบินไปบินมาน้ำมันหมดร่วงมาตายทั้งคนทั้งเครื่อง <c oughs> ข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดนักเจริญพระกรรมาฐานก็เหมือนกัน นักเจริญพระกรรมฐานที่เอาดีไม่ได้เพราะไม่มีจุดลงจุดลงในาะนดับแรกก่อนที่เราจะเริ่มจับวิปัสสนาญาณอย่าลืมนะขั้นสุข,ขาวิปัสสโกนี่จะนั่งสมาธิหลับตาปีเด้ไม่นั่งไม่สำคัญคุมอารมณ์พิจารณาอย่างนี้ไว้นั้นแบบสบายสบาย จุดที่เราจะจับเป็นหัวหาดอันดับแรกก็คือพระโสดาบันนี่การเจริญสมาธิวิปัสนนาเนี่ยเขาทำกันแบบนี้มันถึงจะถึงเร็วอย่าทำเปปะเปปะเปปะส่งเดชไปมันไม่ได้อะไรหรอกดีไม่ดีเดินไปไม่รู้ว่าถนน,นมันอยู่ที่ไหนลนโครมครามมาแข่งหาหักหมด เขาก็ต้องจับจุดถ้าเจริญสมถะต้องจับอรารมณ์ฌานเจริญวิปัสนาญาณต้องจับอารมณ์พระโสดาบันไปก่อนแล้วก็นั่งดูพระโสดาบันมีอะไรพระโสดาบันมีหนึ่งสกาญาติฐิการพิจารณารู้สภาพร่างกายของเรามันต้องตายแน่ มันไม่อยู่ตลอดการตลอดสมัยมันพังมิจิกิจฉามั่นใจในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่สงสัยแต่ว่าการที่ไม่สงสัยนี่ต้องใช้ปัญญาศีรพตปรามาตเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์สําหรับครวัดก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ เนมีสินสิบบริสุทธิ์พร,ร,ระมีศินสอง้อยยี่สิบบริสุทธิ์ก็เท่านี้ไม่จะมีอะไรเป็นอันว่าเราใช้กำลังใจอยู่ในขอบเขตสั้นๆวมื่อหนึ่งเราคิดถึงความตายเป็นอารมณ์อารมณ์ของจิตเรานี่เราเกาะติดอะไรหนอเกาะติดกาย ที่กายกายมันไม่ทรงตัวติดทำไมแล้วก็เกาะติดเซกายะทิฐิเอาจิตพิจรารณาดูว่าเราก็ดีคนอื่นก็ดีในโลกนี้สัตว์ทั้งหมดตายหมดวัตถุธาตุบ้านเรือนโรงมันก็พังไปในที่สุดเราจะเมามันในชีวิตเพื่อประโยชน์อะไร รายการที่สององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาทรงแนะนำเราให้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์การที่มีศีลบริสุทธิ์นี่เป็นการกำจัดความเดือดร้อนของจิตและของกายจะไปที่ไหนก็ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้ประสบพบเห็นศีลทานกล่าวว่า หนึ่งกิติสโธคนที่มีศีลบริสุทธิ์เนี่ยมีชื่อเสียงพุ่งข่้จรไปชื่อดีเสียงงามแม้แต่คนเขาไม่เคยเห็นตัวเขาได้ยินแต่ชื่อเขายังรักเขายังชอบกลิ่นเขาศีนลอยทนลมได้ไม่เหมือนกลิ่นเขาน้ำหอม คนที่มีศีลบริสุทธิ์นะหอมทั้งใต้ลมแล้วก็หอมทั้งเหนือลมที่ว่าหอมก็เพราะหอมในความดีไม่ใช่หอมตัวตัวนะไม่หอมแน่นี่ในเมื่อเราเห็นว่าศีลดีก็ส่งศีลให้บริสุทธิ์เรามัดตววาวังอยู่ในศีลถ้าหากว่าเราคิดไว้เสมอว่าไม่ลืมชีวิตว่าเราจะตาย เราจะตายก็ตายสิใช้ขอติดเกาะติดศีลยังกับพวกอะไรเนาะที่เขาสอนกันเขาหนึเกาะติดประชาชน 2. เกาะติดพื้นที่ 3. เกาะติดแนวรบถ้าเกาะติด 3. มติดเราจะชนะเราก็เไมนกัน 1. เกาะติดสกายาทิฐิ ไม่ลืมว่าร่างกายนี้มันจะตายมีความรู้สึกว่าร่างกายของเราคนดีร่างกายเบาคนอื่นคนดีวัตถุธาตุก็ดีพังแน่เราไม่ขอถือ,อร่างกายของเราร่างกายของเขาวัตถุธาตุทั้งหมดเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเราจะขอเอาพระนิพพานเป็นที่พึ่ง รายการที่สองเกาะติดคำสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยใช้ปัญญาพิจนารณาแล้วเห็นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนถูกสอนตรงเรามีความประสงค์จะสง่งอารมณ์ไว้ในคำสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารายการที่สามเราเกาะติดศีล นักษาอารมณ์ศีลให้บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาใจเราไม่ว่างจากศีลรายการทีส่สีจิตรักพะนิพานเป็นอารมณ์แต่จิตก็เรอมีการรักพะนิพานเป็นอารมณ์จริงๆเนื้อว่ายัางไงยังไงใจแล้วก็ตั้งไว้เพื่อพระนิพานไม่ลืมความตายไม่เมาในชีวิต ไม่มีจิตสงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศินวัยสุดมีพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่าโคตรภูยานเป็นจุดที่อยู่ช่วงระหว่างพระโสดากับพระโสดากับโลกิยะโลกิยาชานกับโลก,กุตรชาน แต่ว่าใจของเราเก้าวไปนิดเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมานี้เป็นเรื่องของธรรมดาความหวั่นไหวในคำนินทาน้อยไปความดีใจในคำสรรเสริญน้อยไปความสุขใจเกิดขึ้นคิดว่าเรามีพระนิพพานเป็นที่ไปแน่อย่างนี้ท่านเรียกกันว่าประโสดาบันไม่ยากเลย ถ้าจะพูดกันในสั้นก็เรีว่าจิตของเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ทรงศีลบริสุทธิ์และก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เป็นปกติอย่างนี้เรียกกันว่าปะโสดามันไม่นองต้องไปนั่งหลับตาเข้าฌานให้มันลำบากเท่านี้สบายใจแล้วหรือย,อยัง ถ้าทุกท่านทําได้อย่างนี้ท่านเรียกกันว่าเป็นพระอริยเจ้าพระโสดาบันขั้นสุขวิปัสสโกเอาละสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วก็ขอ,อยุติวาตเพียงเท่านี้